ข่าวบัคคัมแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 29 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เต็ดเย็นนี้ขอเสนอ เลาตาโร่ชี้งูใหญ่เน้นผลงานตนเองเป็นหลักในครั้งนี้ โดยทางเลาตาโร่ มาร์ติเนสกองหน้าตัวเก่งของอินเตอร์มิลานชี้ว่าสโมสรโฟกัสกับผลงานของทีมเป็นหลักในการไล่ล่าตำแหน่งแชมป์กัลโช่เซเรียอาในฤดูกาลนี้ โดยงูใหญ่บุกเอาชนะเครโมเนเซ่ไป 2-1 ในเกมนัดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเสียประตูไปก่อนแต่ดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้เหมาคนเดียว2ลูกให้กระทั่งทีมแซงคว้า3แต้มไปครองหลังก่อนหน้านี้แพ้เอมโปรีคาบ้านมาซึ่งทางลาตาโร่ที่ได้สวมปลอกแขนตั้งแต่ช่วงออกสตาร์ทเป็นครั้งแรกชี้นะว่าตอนนี้ทีมมุ่งมั่นกับผลงานของตนเองเป็นอันดับแรก มันเป็นแต้มสำคัญหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราแพ้ในเกมเยือนไปถึง10คนเราทำงานกันอย่างหนักและวันนี้เราต้องการนำ3แต้มกลับมายังเมืองมิลานนี้มันคือการต่อสู้เราต้องพร้อมเพราะทุกเกมหรือทุกเกมต่อจากนี้ไปคือการต่อสู้นะลาตาโร่ก็ได้กล่าวผ่านดันเซนผมหวังว่าจะทำประตูให้ได้มากกว่านี้นั่นหมายความว่าผมได้ช่วยทีมด้วยนั่นคือสิ่งสำคัญผมต้องการจะช่วยอินเตอร์มิลานเพื่อนร่วมทีมรวมถึงสตาฟและก็แฟนบอลกันอีกด้วยเราแข่งกับตนเองเท่านั้นเราแต้มหล่นไปมากมายเลยนะมันเป็นช่องว่างที่กว้างมากมายกับทางนาโปลีที่จะเล่นในวันพรุ่งนี้เราต้องสยบเอาไว้โฟกัสกับตนเองและก็เดินหน้าปรับปรุงกันต่อไปให้จงได้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ตัวแทนสมอลลิงปัดข่าวลือแจ้งโรม่าขอย้ายทีมนะโดยทางคริส สมอลลิ่งเซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษไม่ได้ยื่นเรื่องขอย้ายออกจากสโมสรโรม่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวจากการยืนยันของตัวแทนนักเตะในครั้งนี้ซึ่งสมอลลิ่งเองก็ตกเป็นข่าวบนหน้าสื่อกาเซต้าเดโลสปอร์ตว่าไม่ตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดโรม่าและต้องการจะอำลาทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เลยแม้สัญญาฉบับปัจจุบันเนี่ยกำลังจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนก็ตามทีท่ามกลางความสนใจจากทางอินเตอร์มิลานทีมร่วมเซเรียอาซึ่งเจมส์เฟอร์เชนสตันตัวแทนของสมอลลิงยืนยันข่าวลือดังกล่าวนี้บอกว่าไม่เป็นความจริงซึ่งอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษไม่เคยร้องขอขึ้นบัญชีย้ายทีมและปัจจุบันก็กำลังดำเนินการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางโรม่าอย่างต่อเนื่องซึ่งทางเฟอร์เชนสตันเนี่ยได้กล่าวนะว่าอนาคตของคริส สมอลลิงไม่ใช่เรื่องที่กำลังแสดงอยู่ในเทียสโตเดโรเปร่าดิโรมาโลละครโอเปร่าหรืออะไรอย่างนั้นคนดูนั้นไม่ได้มีส่วนร่วมกับนักแสดงมากมายนักเรายังคงพูดคุยกับทางโรม่าอย่างต่อเนื่องหลังจากผลงานอันยอดเยี่ยมในรอบชิงชนะเลิศของแชมป์ยุโรปครั้งแรกในรอบ 61 ปีของทางโรม่าคริสคนนี้มุ่งมั่นกับทางเพิ่มการเพิ่มความสำเร็จให้กับโรม่าในฤดูกาลนี้ สำหรับทางสมอลลิงแล้วกำลังเล่นให้กับทางโรม่าเป็นฤดูกาลที่ 4 จนถึงตอนนี้ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น 121 เกมรวมทุกรายการยิงไปทั้งหมด 10 ประตูโดยซีซั่นนี้ทำไปแล้วถึง 3 ประตูจากทั้งหมด 19 เกมในเซเรียอาในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ สื่อเลี่ยนชงแมนยูมีเซอร์ไพรส์ซิลเซนเตอร์อินเตอร์นะ โดยการรายงานจากทางสปอร์ตอิตาเลียสื่อดังของอิตาลีได้เปิดเผยนะว่าแมนยูทีมอันดับ 4 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจทำเซอร์ไพรส์แฟนบอลด้วยการทาบทามสเตฟานเดอะฟรายกองหลังตัวเก่งของอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมช่วงตลาดซัมเมอร์รอบหน้าแม้ปัจจุบันเอริกเทนฮากจะมีนักเตะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กให้ใช้งานมากถึง 4 ราย ไม่ว่าจะเป็นราฟาเอล วาราน ลิซานโด มาร์ติเนส แฮร์รี่ แม็กไกวร์ และก็วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ แต่ก็ยังมีข่าวการมองหากองหลังคนใหม่ในช่วงตลาดปิดฤดูกาลรอบหน้ากันอีกด้วย ซึ่งการรายงานข่าวล่าสุดระบุนะว่าเดอะฟรายได้ตกเป็นเป้าหมายของแมนยูไปแล้วด้วยการที่นักเตะคนนี้จะหมดสัญญากับทางอินเตอร์มิลานต้นสังกัดปัจจุบันหลังจบฤดูกาลนี้ทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวโดยนอกจากทางทีมปีศาจแดงแล้วก็ยังมีนิวคาสเซิล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ บียาร์เรอัล และก็เฟเยนูร์ดให้ความสนใจแข้งดัชเช่นเดียวกันโดยการรายงานยังกล่าวต่อไปถึงว่ากองหลังในวัย 30 ปีรายนี้สามารถเปิดการเจรจาและก็เซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมนอกอิตาลีตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมาอย่างไรก็ตามเชื่อกันว่าเขานี้อาจจะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตนเองช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ก็เป็นได้นะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ไม่มีใครสามารถบอกได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับกาเซมิโร่แจมเฟร็ด ทีเด็ดตัดเกรดแข้งแมนยูเกมอัดเรดดิ้งลิ่วรอบ 5 ศึก FA คัพ โดยปีศาจแดงแมนยูของเรานะครับไม่ได้มีปัญหาสำหรับการผ่านเข้าสู่รอบ 5 ในศึก FA คัพหลังเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดทุบเรดดิ้งคู่แข่งระดับแชมเปี้ยนชิพ 3-1 ในเกมการแข่งขันรอบ 4 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาและนี่คือผลสอบของลูกทีมเอริกเทนฮากแต่ละคนในแมตช์นี้ซึ่งทำผลงานได้ดีหลายคนเลยทีเดียวเริ่มจากที่ดาบิด เด เคอาโดยรวมแล้วเจองานไม่ค่อยหนักมากมายนักแต่ก็ทำให้อย่างยอดเยี่ยมกับการเซฟลูกยิงของจูเนียร์ฮอยเรชในช่วงครึ่งแรกได้ไป 6.5 คะแนน อารอน วานบิสซาก้างานนี้ผลงานใช้ได้เลยดีทีเดียวประสานงานทางฝั่งขวากับทางแอนโทนีได้ค่อนข้างจะดีนะได้ไป 7 คะแนน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟรับมือกับทางแอนดี้แคโรได้แข็งแกร่งเล่นกับบอลได้ดีได้ไป 7 คะแนนแฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมาเป็นตัวจริงและก็คุมเกมรับได้ดีโดยเฉพาะการรับมือลูกกลางอากาศในครั้งนี้ได้ไป 7 คะแนนไทเรลมาเลเซียมีจังหวะเล่นผิดพลาดช่วงครึ่งแรกแต่นอกนั้นถือว่าโอเคนะได้ไป 6.5 คะแนน กาเซมิโร่เล่นได้อย่างสุดยอดอีกเช่นเคยโดดเด่นทั้งเกมรับและก็เกมรุกแถมเกมนี้ทำคนเดียว 2 ประตูซึ่งจำๆทั้งนั้นโดยประตูที่ 1-0 หลุดเข้าไปชิปบอลข้ามตัวในทวารเรตติ้งอย่างเหนือชั้นส่วนลูกที่ 2 ก็ยิงได้ไกลได้อย่างสุดคมเลยนะได้ไป 9 คะแนน คริสเตียน อีริกเซนช่วยขับเคลื่อนแดนกลางได้ดี เล่นง่ายและก็มีลูกยิงที่ได้ลุ้นได้ไป 7 คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสคอยพยายามเจาะแนวรับคู่แข่งตลอดเวลา อาจจะไม่ได้เด่นมากมายนัก แต่ก็แอสซิสต์ให้กับทางเฟร็ดยิงประตูได้ 3-0 ได้ไป 7 คะแนน แอนโทนีเป็นเกมที่เล่นดี มีประโยชน์ต่อทีม โดยเฉพาะประตูที่ 1 ต้องยกเครดิตนี้ให้กับทางเจ้าตัวเลย ที่มีรอจังหวะก่อนจะแอสซิสต์ให้กับทางกาเซมิโร่หลุดเข้าไปจบสกอร์ได้ในครั้งนี้ได้ไป 7.5 คะแนน มาคัส แรชฟอร์ดกำลังอยู่ในช่วงที่เล่นได้อย่างมั่นใจสุดขีด รวดเร็ว และก็มีการจบสกอร์ที่น่ากลัว แต่น่าเสียดายที่เกมนี้ไร้สกอร์ แม้ช่วงครึ่งแรกมีโหม่งบอลเข้าประตูไปแล้ว แต่ VAR นั้นเช็คเป็นลูกล้ำหน้าก็ตามที ได้ไป 7 คะแนน วอลเวคฮอสเกือบได้แอสซิสต์ในจังหวะที่โหม่งให้กับทางแรดฟอร์ดจบสกอร์ แต่ตนเองดันยืนล้ำหน้านิดหน่อยเลยอดไปนะ ได้ไป 6 คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นก็จะมีเฟร็ดนะฮะแทนที่เอริกเซนอยู่ในสนามไม่นานก็แอสซิสต์ให้กับทางกาเซมิโร่ยิงประตูไป 2-0 ก่อนโชว์ยิงไขว้สุดเหนือชั้นเป็นประตู 3-0 กลายเป็นตัวสำรองทีเด็ดของทีมได้ไป 7.5 คะแนน ฟาคุนโด เปยิสตรีไม่สามารถให้คะแนนได้ อาริอันโด กานาโชไม่สามารถให้คะแนนได้ คอบบี้ไมโน่ไม่สามารถให้คะแนนได้ และก็แอนโทนี เอรังกาไม่สามารถให้คะแนนได้เช่นเดียวกันครับ นี่นะครับเป็นการตัดเกรดแข้งแมนยูนัดเมื่อวานนี้ ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันมีส่วนร่วมในเกมครั้งนี้ต้องขอบคุณจริงครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เทนฮากอีกเสียง กาเซหัวใจหลักนักพัฒนา โดยเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูยกย่องผลงานของกาเซมิโร่และมองว่าเป็นหัวใจหลักของการพัฒนาทีม โดยปีศาจแดงเปิดบ้านชนะเรดดิ้งที่เหลือ 10 คนไปด้วยสกอร์ 3-1 ในศึก FA คัพรอบ 4 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาส่งผลให้แมนยูเนี่ยผ่านเข้ารอบต่อไปตามความคาดหมาย ซึ่งกาเซมิโร่คนนี้เป็นนักเตะที่สำคัญเป็นอย่างมากกับประสบการณ์ทุกๆอย่างของเขา แถมเขาเองก็ยังเป็นนักเตะที่ชาญฉลาดและก็ปราดเปรื่องเป็นอย่างมาก เขารู้ตำแหน่ง รู้วิธีการรับมือกับบอล และเขาเองยังเป็นคนสร้างสรรค์โอกาสเช่นกัน พวกเรานั้นมีความสุขกับเขาเป็นอย่างมาก เขาเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาของทีม พวกเราต้องการจะเอาชนะในทุกๆเกม พวกเรานั้นมีทีมและต้องวางแผนให้ได้ดีเช่นกัน แต่ก็มีความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่สำหรับนักเตะที่ต้องเตรียมความพร้อม ต้องฟิต มันเกี่ยวกับการฟื้นตัว นอนหลับและก็ฟุตบอล ผมคิดว่าพวกเรานั้นเล่นได้ดีเป็นอย่างมาก ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกมันเป็นผลงานที่ดีจริงๆ และพวกเราเองก็เล่นในรูปแบบที่ผมต้องการ ครองเกม และอยู่ในฝั่งของฝ่ายตรงข้าม พร้อมกับจังหวะการเล่นที่ดี แถมเคลื่อนที่มากมาย พวกเรานั้นสร้างโอกาสหลายต่อหลายครั้ง แต่ทำประตูไม่ได้ มันเป็นสิ่งเดียวที่หายไปในครึ่งแรกในครั้งนี้ พวกเขาทำให้มันเป็นเรื่องยากกันนะ พวกเขาเป็นทีมที่ดี พวกเขารัดกุม แต่ทางเราเองก็คงจะสร้างโอกาสได้มากมาย พวกเราทำประตูและโชคร้ายที่โดนปฏิเสธ แต่จากนั้นไปในครึ่งหลัง พวกเราก็ทำประตูได้ ประตูที่ยอดเยี่ยม การประสานงานของแข้งบราซิลในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ